เพราะบางสิ่ง เมื่อผ่านไป ไม่อาจจะหวนคืนกลับ มา เพราะหัวใจ ที่หยัดยืน ไม่เคยหยุดยั้งแม้อ่อน แรงจะปกป้องไว้ ตลอดไป
จากคนที่เคยได้รับเงินเดือนกว่าครึ่งแสน จากคนที่เคยมีทุกอย่างเพียบพร้อม เขาทิ้งสิ่งเหล่านั้นเอาไว้กับชีวิตเบื้องหลัง แล้วเดินหน้าไปสู่เส้นทางแห่งความพอเพียง สร้างบ้านหลังใหม่ในใจของเขาเอง ปัญญาปุริเวคิน
เราไม่สามารถจะเลี้ยงตัวเองพึ่งตนเองได้เลยเพราะว่าวิชาการในตำราเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองไม่ได้เพราะว่าวิชาการพวกนี้มันสอนให้เราพึ่งคนอื่นไง
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่ชายคนหนึ่งนะคะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตัวเอง จากเดิมที่เป็นผู้จัดการธนาคารรับเงินเดือนครึ่งแสนมาเป็นคนธรรมดานะคะ ทั้งๆที่นาฬิกาชีวิตของเขานั้นเดินมาจนถึงครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าความพอเพียงนั้นคือบั้นปลายสุดท้ายของชีวิต ที่จะทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสุขได้นะคะ ก็เลยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ที่เขาจะดำเนินวิถีชีวิตแบบนั้น เขาคนนี้มีชื่อว่าคุณปัญญาปุริเวคินค่ะ
เพราะรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังอับเฉา เขาจึงไม่ต่างอะไรกับคนไร้ปัญญา ถึงจะชื่อปัญญา แต่ในเวลานั้นเขาไม่รู้เลยว่าสติปัญญาที่มีอยู่ในสมองจะช่วยคิดหาทางออกให้กับเขาในช่วงที่ชีวิตกำลังสับสนได้อย่างไร ในยามที่เขาอิ่มตัวและเบื่อหน่ายกับหน้าที่การงานในตำแหน่งผู้จัดการธนาคาร ปัญญาปุริเวคินคิดที่จะหันหลังให้กับอาชีพที่มีหลักประกันมั่นคงเพื่อคืนชีวิตสู่ความเรียบง่าย แต่วันนั้นเขายังมองไม่เห็นหนทางเลยว่าจะต้องเดินในทิศทางใด
พอตอนตัดใจจะลาออกทำให้เราเราพบตัวเราเองว่า ชื่อปัญญาเสียเปล่าจบปริญญาโทเสียเปล่า แต่ว่ามันกลายเป็นคนปัญญาอ่อนเลย พอตัดสินใจออกปุ๊บเราไม่รู้ลาออกแล้วไปทำอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกเพราะสิ้นเดือนเนี่ยธนาคารเขาจ่ายเงินเดือนเราพอเราตัดสินใจที่จะลาออกเพื่อมาพึ่งตนเองปั๊บ เรารู้เลยว่าในหัวเราเนี่ยไม่มีความรู้ที่จะพึ่งตนเองได้เลย
การอยากใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและพอเพียงจึงเป็นเพียงความฝันของปัญญา เขาตั้งคำถามไว้มากมายกับตัวเองและคิดหาบุคคลต้นแบบที่พอจะช่วยนำทางชีวิตให้เขาได้ในที่สุดเขาก็พบคำตอบ
คำถามแรกที่ตั้งกับตัวเองก็คือเอาใครเป็นต้นแบบก็ตั้งคำถามทันทีใครอ่ะที่เป็นต้นแบบที่ว่า ไปทำงานกับเกษตรกรและพยายามให้เกษตรกรเนี่ยมีแต่ความสุขคำถามที่สองก็คือใครเป็นต้นแบบของคนที่ทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่รู้จักคำว่าท้อ คำถามที่สามเราก็ตั้งคำถามใครอ่ะที่จะเป็นต้นแบบของการใฝ่รู้ตลอดเวลา สรุปแล้วทุกคำถามที่เราตั้งคำถามพยายามเอาหาคนต้นแบบก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็เลยเอาละเอาในหลวงนี่แหละเป็นต้นแบบ
ปัญญาเพียรศึกษาแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการพึ่งตนเองบนฐานของความพอเพียง ความรู้ที่เขาได้สะสมมานั้นได้ถูกเพาะบ่มจนกลายเป็นคลังความรู้พร้อมที่จะนำมาประยุกต์ใช้ ปัญญาปลดเปลื้องพันธนาการในใจด้วยการขอย้ายตัวเองออกจากการเป็นนายธนาคารแล้วหันมาทำงานในสายพัฒนาชุมชนที่จังหวัดมุกดาหาร เขามีความคิดที่ว่าการทำงานร่วมกับชาวบ้านนั้นก็เหมือนได้ทำงานรับใช้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทำให้ปัญญาขอย้ายตัวเองออกมาทำงานกับดินกินกับทราย
ตอนแรกเลยคิดว่าแบบโอ้ไม่เอาละผู้จัดการสาขาเนี่ยไม่อยากเป็นละ ก็ได้ศึกษาแนวคิดของท่านอยู่ปีกว่าๆพอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดก็เลยขอย้ายตัวเองไปทำงานเกี่ยวเรื่องการพัฒนาชนบทที่ไหนก็ได้ที่มีชาวบ้านเราอยากไปอยากไปทำงานชาวบ้านจะได้เหมือนกับอยู่ใกล้ชิดพระองค์ตลอดเวลาเนี่ยจากปัญญาอ่อนสนิทเนี่ยก็เริ่มปัญญาค่อยๆ กลับมาเป็นปัญญาปกติสมชื่อเพราะมีเรียนรู้จากชาวบ้าน
ปัญญาพยายามเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องการทำเกษตรแบบพึ่งตนเองและการใช้ชีวิตพอเพียงจากชาวบ้านมาเป็นแนวทางให้กับชีวิตเขา เขาให้ชาวบ้านที่จบป สี่ เป็นครูชีวิตตามคำสอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสไว้
พระองค์ท่านมีพระดำรัสว่าการที่พวกท่านจะไปทำงานกับชาวบ้านนั่นอย่าได้นึกว่าพวกท่านมีความรู้เหนือกว่าเขา อย่าได้นึกว่าท่านเป็นครู ให้ไปถือว่าชาวบ้านนั้นเขาเป็นครู ให้ไปศึกษาภูมิปัญญาจากเขา ให้ไปศึกษาจารีตประเพณีวัฒนธรรมจากเขาเพราะเขาครองตนมาได้ทุกวันนี้เพราะว่าเขามีความรู้ให้ถือว่าเขาเป็นครู
เมื่อมีความรู้ในการพึ่งตนเองมากพอแล้วเขาจึงยอมทิ้งเงินเดือนครึ่งแสนที่เคยได้แล้วใช้ชีวิตอย่างไร้เงินเดือน
เขามีหนังสือว่าจะมีการโครงการเกษียณก่อนอายุ เรายื่นเราเห็นหนังสือปั๊บตอนเช้าตอนบ่ายเรายื่นเลยเราไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยเพราะเรามีความรู้เป็นร้อย เราเลี้ยงตัวเองได้สบายมาก แล้วเงินเลยไม่เรื่องไม่ได้เรื่องสำคัญ
ความพอใจที่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงของปัญญาทำให้เขาไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไป ความห่วงใยจากคนข้างหลังก็ตามมา
บอกแม่อ๋องลาออกจากธกสแล้วเอาลาออกแล้วเหรอเอ้า ที่เก่าก็ดีนี่เงินเดือนดีเห็นสวัสดิการดีโบนัสดีใช่ไหมแล้วที่ทำงานใหม่เนี่ย ได้เงินเดือนเท่าไหร่ เราบอกว่าไม่ได้เงินเดือนสักบาทเลยโอ้โห ตามไปเนาะ แม่ก็ใส่เป็นชุดเลยโตป่านนี้แล้วแล้วอายุตั้งห้าสิบกว่าแล้วแก่ไปจะทำยังไง ใครจะดูแลคิดยังไงอ๋องคิดยังไงถึงทำตัวอย่างนี้โอ้พอเขาพูดพูดอยู่ปั๊บด่าๆอยู่ปั๊บ มันเป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมมีเก้าอี้แม่เขานั่งอยู่เก้าอี้เราก็นั่ง คุกเข่าลงกับพื้นเลย แล้วก็กราบตักแม่บอกว่าแม่ แต่งานที่อ๋องมาทำเนี่ยอ๋องมาทำงานในที่ในหลวงที่ดินในหลวงนะทำงานในหลวงเขาเงียบเลยพอเงียบสักพักปั๊บเขาก็มือลูบหัวไง เขาก็บอกเอาจะเป็นไรไปอ๋อง แม่เนี่ย มีลูกชายสี่คน ทำไมแม่จะเสียสละอ๋องให้ทำงานให้ในหลวงไม่ได้ ไม่ต้องห่วงแม่ไปทำให้ในหลวงเต็มที่เลย พอมือลูบหัวเราเราก็หูหัวใจพองโตใช่ไหม
กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ก่อให้เกิดพลังในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปัญญา นับจากวันนั้นเขาจึงมุ่งมั่นเดินตามรอยเท้าพ่อของแผ่นดิน
เมื่อคุณปัญญาได้เพียรพยายามศึกษาหาความรู้เรื่องการพึ่งตนเองเอาไว้ในคลังปัญญาของเขาแล้วนะคะ การใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองก็เลยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาอีกต่อไปค่ะ และการที่เขาเห็นแสงสว่างของชีวิตก็เนื่องมาจากว่าการเดินตามรอยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาได้ทุ่มเทถวายงานเพื่อสนองแนวพระราชดำริค่ะ
การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปัญญาปุริเวคิน ด้วยการเป็นคนเล็กๆ ที่คอยสารงานสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือความภาคภูมิใจของเขา แม้จะไม่ได้ทำงานใกล้ชิดพระองค์ แต่ปัญญาก็ตั้งใจถวายของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการอาสาสานต่อพระราชประสงค์ ด้วยการดูแลที่ดินส่วนพระองค์ในจังหวัดนครนายก
เคยมีรับสั่งการที่ทำให้ในหลวงมีความสุขเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาทำงานใกล้ชิดในหลวงก็ได้ ทำอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอไปทำให้ราษฎรของพระองค์ท่านมีความสุขถือว่าได้ทำงานใกล้ชิดแล้ว งั้นสำหรับพี่เองนี่คืออยู่ที่ไหนก็ได้ถือว่าได้ทำงานใกล้ชิดพระองค์ท่านตลอด ใครก็ตามห้ามเรา ออกจากในหลวงไม่ได้ นอกจากเอาชีวิตเราไป
ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ดินกว่าสี่ไร่ ท้ายเขื่อนขุนด่านปราการชน ซึ่งเป็นที่ดินส่วนพระองค์ ถูกปรับให้เป็นอาสมปัญญา เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมแนวพระราชดำริ เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้วยความร่วมมือของสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธ และมูลนิธิชัยพัฒนา
ตั้งใจที่จะทำให้ที่นี่เป็นอาสมเพราะอาสมมันก็ต้องเป็นคนก็นึกถึงเป็นบ้านเขาเลยตั้งใจสร้างบ้านไม้ไผ่ที่อยู่ในด้านหลังเนี่ยเป็นอาสมที่ผู้รู้ผู้มีปัญญาผู้มีความรู้จริงในแต่เรื่องเนี่ยได้มาพบกันเพื่อเอาความรู้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันแล้วเอาความรู้เนี่ยไปเผยแพร่คนอื่น เดี๋ยวก็เผยแพร่ตามตามรอยแนวคิดของท่านก็คือรู้ไม่พอต้องรักแล้วต้องสามัคคี
ปัญญาอาสาที่จะดูแลที่ดินผืนนี้ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ แต่ดูเหมือนว่าพระแม่ธรณีต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างในตัวเขา ที่ดินผืนนี้เคยเป็นที่นารกร้าง ถูกถมด้วยดินที่ได้จากการระเบิดภูเขา เพื่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชน ต้นไม้ที่ปลูกจึงไม่งอกงาม และล้มตายในที่สุด
แต่ก่อนมันไม่ร่มรื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อน แต่ก่อนดินไม่ดีอะค่ะ ค่ะ ดินไม่ดีอะค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกแล้วก็แกนนะคะปลูกค่ะ ดินมันไม่ดีอะค่ะ
โอ้โหก็มานี่ต้นไม้มันตายหมดแล้ว ก็เขาเอาหินจากระเบิดเขาสร้างเขื่อนมาถมมันเป็นหินหมดเลยอ่ะแล้วมันร้อนแล้วเขาไม่ห่มดินไงต้นไม้มันเหลืองมันแกนหมดเลยอ่ะ เราก็ต้องเอาต้นไม้ไปก่อนถูกไหมเพราะที่นี่แนวคิดของท่านคือเรื่องธรรมชาติไงต้องรักษาต้นไม้ไว้ได้ก่อน แล้วมา
ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์เป็นอุปสรรคใหญ่ที่คนทำงานที่นี่เห็นอย่างชัดเจน และมันกำลังสร้างความท้อแท้ให้กับคนทำงานเช่นกัน
ลุงบริสอนจะหาที่ลงให้
ปัญญาเริ่มฟื้นชีวิตให้กับคนงาน
ผมก็พยายามให้พวกเรามีความรู้ทำเรื่องผลิตภัณฑ์
และศูนย์ Bhumirak Dhamachart ที่ไร้ชีวิตแห่งนี้ ด้วยการเป็นผู้ทำให้ดูและอยู่ให้เห็น
ผมก็ต้องพยายามเก็บเงินไว้ให้นะ มาวันแรกจำได้เลยสิบหกพฤศจิกาก็มานั่งอยู่ตรงอาคารไม้ไผ่หลังเนี่ย ก็เรียกคนงานสิบกว่าคนมาคุยเขาบอกเขาจะเตรียมออกไปทำงานที่อื่นกันแล้วคือพูดง่ายๆตอนนั้นนะคือถ้าไม่เข้ามานี่คือ ที่นี่จะล้างแล้ว
ปัญญาลงมือฟื้นดินด้วยตนเอง โดยการห่มดินด้วยฟาง และหมั่นรดน้ำอยู่ทุกวัน โดยมีคนงานสลับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเป็นผู้ช่วยอยู่เสมอ
มันพูดไม่ออกค่ะเพราะว่าสงสารแกนะคะแกจับทุกอย่างจอบอีโต้งอีเตอร์แกจะเอาทุกอย่างเลยค่ะนะคะ
แกเป็นคนที่
ค่ะ
ไม่เคยทำงานนะ คนที่ทำงานจะสู้แกไม่ได้
ค่ะ
แกทำเราก็เกรงใจแกทำก็ต้องทำของแกนะ
อาจารย์
บางทีจ้างห้าโมงแล้วแกไม่เลิกเราก็ต้องไม่เลิก
หยดแล้วหยดเล่าของหยาดเหงื่อแห่งความเพียรเหล่านี้จึงไม่เสียเปล่าเมื่อเขาสามารถฟื้นสภาพดินให้กลับมาสมบูรณ์และปลูกต้นไม้ได้ เมื่อดินพร้อมปัญญาจึงเริ่มสานต่อความคิดจากมูลนิธิชัยพัฒนาในการเนรมิตที่ดินผืนนี้ให้เป็นอาสมปัญญาอย่างสมบูรณ์โดยถูกแบ่งออกเป็นส่วนพื้นที่จำลองการเกษตรของแต่ละภาค การมีภาคีเครือข่ายภาคการเกษตรที่เคยร่วมงานกันมาทำให้ปัญญาสามารถนำความรู้เรื่องการทำเกษตรจากที่ต่างๆมาบรรจุไว้ในอาสมปัญญาแห่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์
อาสมปัญญาเนี่ยที่เนี่ยเราก็จะมีไหมเรื่องข้าวเราก็ได้จากพวกลุงทองเหมาะแจ่มแจ้งที่ความรู้เรื่องข้าว น้ำมันเนี่ยเราก็ได้มาผู้รู้เรื่องไบโอดีเซลนะมาช่วยแนะนำเราเกี่ยวกับไบโอดีเซลป่านี่เราก็ได้มาจากพวกป่าต้นน้ำพะโต๊ะเขาก็มาช่วยทำป่า แล้วก็มาบอกเราว่าแนวคิดเรื่องป่าเนี่ยการรักษาป่าต้นน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงแนวคิดที่ถูกต้อง
อาสมปัญญาแห่งนี้ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่ดินสี่ไร่ก็ถูกวางแผนให้เป็นห้องเรียนชีวิตที่บรรจุความรู้เกี่ยวกับแนวพระราชดำริการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีปัญญาเป็นแกนหลักในการให้ความรู้และเขาก็สร้างวิทยากรภายในศูนย์ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้มาศึกษาดูงาน
ต้นปอเทืองนะครับ ประโยชน์ก็คือบำรุงดิน เพิ่มไนโตรเจน ใน ดินแล้วก็ต้นไม้นะครับ
ไม่เพียงแต่วิทยากรหลักของศูนย์ภูมิรักษ์เท่านั้นที่จะให้ความรู้ ที่นี่ยังได้รับความช่วยเหลือจากเด็กๆในโรงเรียนใกล้เคียงที่คอยหมุนเวียนกันเข้ามาเป็นมัคคุเทศก์น้อยให้อีกด้วย นอกจากผู้มาเยี่ยมชมจะได้ความรู้จากที่นี่แล้วความประทับใจจากการบรรยายก็เป็นผลพลอยได้ที่จะทำให้พวกเขาจดจำมันได้เป็นอย่างดี
ได้ความชุ่มชื้นแล้วป่าก็จะสร้างป่าเองนะครับ
ทำปุ๋ยใช้เองผลิตถ่านจากผลไม้จากเศษกิ่งไม้ใช่ไหมครับ
วันนี้ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติได้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต เป็นห้องเรียนทางความคิดขนาดใหญ่ โดยมีปัญญาปุริเวคิน เป็นแกนสำคัญในการทำให้ผืนนาที่เคยว่างเปล่า ได้กลายเป็นสถานที่ที่สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน อันเป็นที่รักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หากเปรียบศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติกับร่างกายมนุษย์ให้เป็นหัวใจแล้ว ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญอย่างปัญญาปุริเวคิน ก็คงไม่ต่างอะไรจากเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงหัวใจให้มีชีวิตต่อไป
แต่จริงๆแล้วอาจารย์น่าจะเป็นเส้นเลือด ค่ะที่คอยไหลเวียนให้หัวใจเต้น
เลือดที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจ ให้หัวใจเนี่ยทำงาน
ที่คอยหล่อเลี้ยงศูนย์หล่อเลี้ยงพวกเราทุกๆคน
คอยกระตุ้นเม็ดเลือดอาจารย์ปัญญาก็จะเป็นคนที่กระตุ้นให้เม็ดเลือดนี้มันมีพลังขึ้นมา
วันนี้นะคะที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติได้กลายมาเป็นทั้งบรรจุความคิดที่มีแรงงานคนสำคัญอย่างคุณปัญญาปุริเวคินค่ะ ซึ่งคุณปัญญาเองนะคะ ก็คอยทำหน้าที่เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป ให้คงสภาพสมบูรณ์ค่ะ พร้อมที่จะเป็นอาสมทางปัญญาที่แข็งแกร่งได้นะคะ และทุกวันนี้นะคะ คุณปัญญาเองก็บอกว่ายังคงมุ่งมั่นเดินทางในสายที่ตนเองเลือกค่ะ และก็เพียรพยายามที่จะทำงานจนกว่าชีวิตของเขาจะสิ้นลมค่ะ วันนี้เวลาสำหรับรายการคนหวงแผ่นดินหมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกจุดเนี่ยครับที่เราทำงานเราเหมือนอยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านหมด ในหลวงเราเนี่ยพระองค์ท่านรับสั่งให้คนไทยเนี่ย ครบทุกเรื่องในประเทศไทยเนี่ยทุกเรื่องเกี่ยวเรื่องธรรมชาติเนี่ยในหลวงคิดไว้หมดแล้วเราเป็นหนี้ชีวิตในหลวง